อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่เราคัดออกมานะครับ ก็กำลังจะ เอาไปเข้า ดูเมล็ด ก็จะ คัดเมล็ดที่ได้ขนาด ที่ผ่านเกณฑ์ เม็ดใหญ่ เมล็ดเหล่านี้ ก็ จะเอาเขาเข้าไปผ่านกระบวนการที่ทำให้งอกนะครับเพราะการทำให้เมล็ดงอกเนี่ย เราจะใช้เทคโนโลยี แล้วก็ การกระตุ้นงอกโดยไม่ไปฝังในทราย ไม่ไป เอาไปฝังในทรายแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งถือว่าล้าหลังละในการเพาะเมล็ดเนี่ยเพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหายของเมล็ด เวลาเขาเอาไปเพาะในทรายแล้วดึงขึ้นมารากจะขาดแล้วก็ เมล็ดเองก็ติดเชื้อต้นพันธุ์ก็ติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เทคโนโลยีของการจัดการเมล็ดพืชตระกูลปาล์มแบบปาล์มน้ำมันในเมืองไทยซึ่งพัฒนาไปไกลมากบริษัทชั้นนำในเมืองไทยเนี่ยมีการเพาะเมล็ดอย่างเป็นมืออาชีพนะครับช่วงของการงอกของเมล็ดเนี่ยเขาจึงไม่ได้เอาไปฝังทรายไม่ได้เอาไป ฝังดินนะครับแต่ว่าใช้กระบวนการในการกระตุ้นงอก เมล็ดงอกก็สมบูรณ์แล้วค่อยเอาไปปลูกในถาด นะครับเพื่อจะได้การคัดต้นพันธุ์ในครั้งที่สองครั้งที่สาม ถึงจะเอาไปใส่ถุง นะครับพร้อมขายและถุงก็มีขนาดใหญ่ ครับเพื่อรองรับรากสองชุดแรก ครับเพราะฉะนั้นต้นพันธุ์ชุดนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่ ได้มาตรฐานการเพาะพืชตระกูลปาล์มเลย ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะครับก็เป็น ห้องปฏิบัติการในการทำให้เมล็ดพีชปาล์มงอกนะครับแล้วก็ อัตโนมัติทั้งหมดเลยโดยที่เราคัดเมล็ดมาตั้งแต่แรกนะครับ นำเข้าจากต่างประเทศเอาเมล็ดที่ถูกคัด พิเศษมาเนี่ยนะครับคัดขนาดคัดคุณภาพของเมล็ดที่เราเห็นคลิปเมื่อสักครู่นะครับ เราก็เอาเมล็ดเข้าไปสู่ห้องนี้ ก็จะควบคุม กระตุ้น การงอกของเมล็ดอย่างมีคุณภาพโดย ใช้เทคโนโลยีเลยใช้คุณภาพการเพาะเมล็ด แบบปาล์มน้ำมันนะครับแล้วก็ได้มาตรฐาน ที่ การจัดการเมล็ดคุณภาพให้กับเกษตรกรให้กับครอบครัวพีชปาล์มได้เอาต้นพันธุ์คุณภาพสูงไปใช้นะครับ ผมอยากจะพาเข้าไปดูข้างในแต่ว่า เป็นความลับของบริษัทเพราะฉะนั้น ให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าคุณภาพเมล็ด ที่บริษัทพีชปาล์มเอเชียตั้งใจนะครับคัดสรรมาอย่างดีท่านได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ